โอ้ยปวดหลังจังว่าวันเนี่ย เอ่ออ่าหวัดดี
อืมหวัดดีนะว่าแต่นี่นายนอนชั้นสองเลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ คือฉันเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้มานานแล้วอะแล้วก็เป็นคนสนิทของคุณหนูด้วย ฉันก็เลยอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็นอนที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
อ๋อ นายอยู่กับคุณหนูมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อืมอืมใช่ อย่างนั้นแหละ
งั้นจะเป็นไรไหมอ่ะถ้าเกิดฉันอยากถามอะไรเกี่ยวกับคุณหนูเขาหน่อยอ่ะ
อ๋อ ได้ แล้วว่าแต่อยากรู้ไปทำไมอ่ะ
ก็ฉันมาทำงานกับคุณหนูแล้วนี่ฉันอยากรู้ว่าคุณหนูเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอ่ะ
อ๋อ ได้ดิ อยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ
เออคุณหนูเขาเป็นคนยังไงบ้างเหรอ
เออก็คุณหนูโทรนะ เขาก็เป็นคนง่ายๆอ่ะบ้านๆนิสัยดี พูดจาดี
อืมแล้วเป็นคุณหนูแบบนี้ไม่มีเรื่องแบบผู้ยงผู้หญิงเลยเหรอ
อืม ฉันยังไม่เคยเห็นมันมีแฟนเลยอ่ะ
อ่ะมันเลยเหรอ
เออคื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 อฉันสนิทกับคุณหนูโทจนแบบเราเหมือนเพื่อนกันอ่ะ
อ๋อ ดูคุณหนูใจดีจังเลยเนี่ยยอมเป็นเพื่อนกับคนใช้แบบพวกเราด้วยเหรอ
เอ้ยอย่าเรียกว่าคนใช้ดิ เขาเรียกว่าคนดูแลเฉย
อืมเท่าที่ฉันดูมาก็คุณหนูก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ
เออก็นั่นแหละ คุณหนูของพวกเราก็เป็นแบบนั้นแหละนิสัยดีไม่มีอะไรหรอก
แล้วว่าแต่นายอ่ะ
ฮะอะไรหรอ
ก็แล้วนายอ่ะ
เออหมายถึงอยากรู้นิสัยของฉันเหรอ
อืมแล้วนายอ่ะนิสัยแบบไหนเหรอ
เออเออมาถามแบบนี้ใครไปตอบได้อะฉันจะไปตอบนิสัยตัวเองได้ไงกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันก็ค่อยๆเรียนรู้เองไปแล้วกันเนาะ
อ่าโอเคเดี๋ยวฉันไปหาคุณหนูก่อนนะไม่รู้ว่าคุณหนูตอนนี้ตื่นหรือยังอ่ะเปปั๊บรับไอวอลนะทุกคนวันที่ ยี่สิบสามจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับคุณครับรีบเลยเพียงเติมเพชรแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็ได้ skin ice wall สุดสวยนี้ไปใช้กันแล้วนะครับนี่มาแล้วครับทุกคนครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้เท่านั้นนะฮะทุกคนครับสำหรับกล่องนี้กล่องละแค่ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนครับสามารถสะสมโทเค็นเพื่อนำมาแลกไอเทมต่างๆที่ทุกคนต้องการหรือว่าชุดสวยๆได้อีกมากมายเลยนะครับเรามาดูวิดีโอหนึ่งนาทีสู้อย่างมีสไตล์ Garena Free Fire กันครับมาดูกันความลับเหล่านี้นะฮะทุกคนครับทุกคนเคยพบเจอในเกมหรือเปล่าอ่าสุดเท่และนี่คือทีมต่างๆที่เปลี่ยนไปภายในเกมนะครับทุกคนครับและท่าเต้นท่าใหม่มาพร้อมกับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่นี่แหละครับกิจกรรมนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เข้ามารับไอเทมตรงนี้ได้เลยถ้าเล่นแค่หนึ่งเกมและอย่าลืมสู้อย่างมีสไตล์ด้วยนะจำนวนครั้งที่เราได้ Booyah ในช่วงกิจกรรมนี้จะถูกสะสมไว้ตรงนี้เสมอนะครับคุณครับและพวกเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการปลดล็อกการกลับมาร่วมวงอีกครั้งของ ที อาร์ ไอ เอฟ ร่วมกับผู้คนทั่วโลกมาสนุกกันในไลฟ์สดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะทุกคนครับแน่ นำให้คนนะฮะเข้าไปที่ YouTube นะฮะของ Garena Free Fire กันได้เลยนะครับทุกคนครับมาร่วมกันโหวตและแสดงความคิดเห็นใน live chat นะฮะคุณสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์คู่หูตัวกวนทุกคนได้นะฮะรวมถึงท่าทางแฟชั่นและยานพาหนะเมื่อไลฟ์เริ่มขึ้นนะฮะของรางวัลท่าทางสุดเท่นี้ก็จะถูกปลดล็อกอย่าลืมนะทุกคนครับเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ของทาง Free Fire กันได้เลยนะฮะแล้วเจอกันนะวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้
อุ๊ยอ่ะอุ้ยอ่ะโอเคอุ้ยอุ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเออ
โท
เออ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 สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่หรอ
คือเออผมกำลังเต้นออกกำลังกายตอนเช้าอะครับ
หืมเต้นออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะ
ใช่ครับผมอะเต้นทุกเช้าเลยนะครับมันทำให้เราอะร่างกายแข็งแรงแถมยังทำให้มีความสุขในทุกๆวันด้วยอะครับ
หืมเห็นทีฉันต้องกลับไปทำบ้างแล้วมั้งเนี่ย
ดีเลยครับคุณโมมันดีจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณโมอยากเต้นเมื่อไหร่ก็มาเต้นกับผมได้เลยนะครับ
หมายถึงให้ฉันนอนที่นี่กับนายแล้วตื่นมาเต้นด้วยกันทุกเช้าเหรอ
เออเปล่าเปล่าเปล่าครับหมายถึงว่าคุณโมอยากเต้นเมื่อไหร่ก็มาบอกผมได้นะครับ
แต่ฉันว่านะถ้าเกิดว่าฉันนอนที่นี่อ่ะแล้วทุกเช้าฉันก็ตื่นมาเต้นพร้อมกับนายอ่ะฉันว่ามันก็ดีไม่ใช่เหรอ
เออเรื่องนั้นก็
มาไหนๆเราสองคนอ่ะก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้วนี่งั้นเราสองคนมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
เริ่มอะไรเหรอครับคุณโม
<laughs> ถึงโทอ่ะจะเป็นคนดีแค่ไหนอ่ะแต่โทอ่ะก็เป็นคนมีตังค์แถมเป็นผู้ชายอยู่แล้วนี่ก็คงจะต้องการเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอโทเองอ่ะจะได้มั่นใจในตัวเราแล้วก็เราจะได้แต่งงานกันสักทีเนาะ
เออคุณโมหมายถึงอะไรเหรอครับ
วันเนี้ยฉันยอมเป็นของนายแล้วนะเรารีบมาทำเรื่องนั้นกันให้เร็วเถอะนะ
ไม่ไม่ไม่ครับคุณโมผมไม่ได้หวังอะไรกับคุณโมแบบนั้นนะครับ
ทำไมอ่ะนี่โทรังเกียจเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้รังเกียจนะครับแต่ถ้าเกิดผมทำแบบนั้นกับคุณโมไปอ่ะคุณโมต่างหากที่จะต้องรังเกียจผมผมอ่ะไม่ได้หวังอะไรแบบนั้นจากคุณโมจริงๆนะครับ
อืมฉันเข้าใจแล้วถ้างั้นเดี๋ยวไปเที่ยวกันเนาะฉันไปรอข้างนอกนะ
เออครับคุณโม
ลี่ลี่ทำไมนอนร้องไห้ทำไมเนี่ย
นี่ล็อกจะมาหาฉันทำไมอีก ก็บอกแล้วไงว่าเราเลิกกันแล้ว
นี่เธอยังมีสิทธิ์ไปรักคนอื่นได้เลยส่วนฉันน่ะก็มีสิทธิ์ที่จะรักเธอได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มันก็จริงของนาย ที่นายจะมีสิทธิ์รักใครก็ได้ รวมถึงฉันด้วย แต่ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รักนายเหมือนกัน
ลี่ ถึงลี่จะไม่รักฉัน แต่ฉันน่ะ ฉันคนเนี้ยรักลี่ และฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อเพื่อที่จะทำให้ลี่เห็นน่ะ ว่าฉันจริงใจกับลี่ขนาดไหน แล้วฉัน รักลี่ขนาดไหน
ล็อก ฉันทำกับนายขนาดนี้อ่ะ พูดกับนายขนาดนี้อ่ะ นายยังไม่ไปอีกเหรอฮะ
ฉันไม่มีวันไปไหนได้หรอกลี่ หัวใจของฉันน่ะ มันฝังอยู่ที่นี่แล้ว มันฝังอยู่กับลี่ตลอด <laughs> ไม่ว่าจะเป็น คำบอกลาของลี่ทุกวันที่เคยบอกเรา หรือว่าคำสัญญาที่เรามีให้กันน่ะ ฉันยังไม่เคยลืมมันเลยนะ
ล็อก
ลี่ ให้โอกาสฉันได้ไหม ลองให้โอกาส ให้ฉันได้ดูแลเธออย่างเต็มที่ ให้โอกาสฉันด้วยการที่เธอ ลองมีแค่ฉันคนเดียว ลองรักแค่ฉันคนเดียว ลี่ช่วยลองดูหน่อยได้ไหม ว่าฉันจะทำมันได้ดีไหมอะ
ล็อก
นะลี่ นะ
นายนี่มันจริงๆเลยนะ <laughs> ก็ได้
อ่ะลี่
ฉันจะให้โอกาสนายโดยการรักนายแค่คนเดียว แต่ตอนเนี้ยปิดไฟแล้วมาหาฉันก่อน
เอ่อปิดไฟด้วยเหรอลี่
เออน่าปิดไฟเดี๋ยวคนอื่นเห็น
เออปิดไฟ
เอ่อเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แม่พอเถอะนะเย็นแล้วอะ
แม่ยังขายไม่หมดเลยอะลูก อีกแป๊บหนึ่งละกัน
แม่แต่แม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ
เอาหน่าไม่เป็นไรหรอกนาไม่ต้องห่วง
โอ้ยร้อนร้อนนี่ป้า มีไอติมเย็นๆไหมอ่ะ
มีจ้า เดี๋ยวยืนรอสักสามนาทีนะจ๊ะ มันกำลังแช่เย็นใหม่ๆเลยอะลูก รอแป๊บเดียว จะได้กินไอติมเย็นๆแช่ใหม่ๆเลยจ้ะลูก
โอ้ยอ่ะแค่สามนาทีใช่ไหม
จ้ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ ยืนรอแป๊บหนึ่ง
ก็ได้ป้า เร็วๆนะ ร้อนอ่ะ
จ้าได้จ้า
แม่
อะไรแม่ขายของอยู่เนี่ย
หนูขอโทษนะที่ยังช่วยอะไรแม่ไม่ได้แถมแม่ยังต้องมาลำบากขนาดนี้อะ
แม่บอกแล้วใช่ไหมไม่ต้องคิดมาก ว่าแต่ผู้ชายที่แกพามาเมื่อวานคือใครอะ
อ๋อเพื่อนนะแม่
เพื่อนคนที่ไหนอะ
เออบ้านเขาอยู่แถวสุสานน่ะ
อุ้ยแถวนั้นมันบ้านคนรวยนี่
เออก็พอดีว่าเขาเป็นลูกชายของบ้านหลังนั้นน่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลูกชายของบ้านแถวสุสาน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับลูกชายที่อยู่บ้านแถวสุสานเหรอ
เออทำไมเหรอเธอเองก็รู้จักโทเหมือนกันเหรอ
โท หึอะไรอ่ะ
ก็โทที่เป็นลูกชายของบ้านหลังนั้นไง
หืมโทที่เป็นลูกชาย ฮะ
เออเธองงอะไรเหรอ
ก็งงเธอไง บ้านหลังนั้นน่ะ พี่สกายต่างหากที่เป็นลูก แล้วเธอไปเอาโทมาจากไหนเนี่ย
เอ้าก็โทที่ผมยาวๆแล้วก็มัดผมไง
อ๋อ ไอคนนั้นน่ะ มันเป็นคนดูแลของพี่สกาย แล้วก็เป็นลูกน้องของพี่สกายต่างหาก
ฮะ โทรอะนะ
เออ ไอผมยาวๆ ไอโทอะไรนั่นแหละ มันเป็นคนดูแลของพี่สกาย จริงๆแล้วอ่ะ พี่สกายต่างหากเล่าที่เป็นลูกของบ้านนั้นอ่ะ
ไม่ไม่จริงอ่ะ
<laughs> เธอคงโดนคนที่บ้านหลังนั้นหลอกแล้วล่ะ บ้านหลังนั้นอ่ะ เล่ห์เหลี่ยมอ่ะ เยอะจะตาย ฉันอ่ะ จะไม่ขอเข้าไปยุ่งอีกแล้ว
จจริงเหรอเนี่ย
เอ้า ก็จริงดิ ใครจะไปหลอกเธอล่ะ
เออโท
สรุปยังไงบ้างวะ แกทำให้ยายนั่นน่ะไม่อยากแต่งงานหรือยัง
เออผมเองก็ไม่รู้อะครับคุณหนูว่าคุณโมเขายังอยากแต่งงานอยู่ไหมอะครับ
เอ้า อะไรของแกวะเนี่ย
แต่คุณหนูครับผมว่าคุณโมเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ
ฮะ แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคุณโมเขาอะเป็นคนที่น่าสงสารนะครับถ้าเกิดคุณหนูจะต้องแต่งงานกับคุณโมจริงๆผมก็สนับสนุนนะครับ
นี่แกจะให้ฉันแต่งงานกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้เหรอ
แต่คุณโมเขาเป็นคนดีนะครับคุณหนูเขาเป็นคนจิตใจดีพูดจาดีน่ารักร่าเริงแจ่มใสแถมเธอยังมีรอยยิ้มที่ผมเห็นเมื่อไหร่ผมก็อดที่จะยิ้มตามเธอไม่ได้เธอเป็นคนที่จริงใจมากเลยนะครับผมว่าถ้าคุณหนูได้แต่งงานกับเธอคุณหนูต้องมีความสุขมากๆเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเว้ย นี่ไม่ใช่แกไปตกหลุมรักยายนั่นแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ไม่หรอกครับผมรู้ตัวเองครับคุณหนูว่าคุณโมอ่ะเขาสมควรคู่ควรกับคุณหนูนะครับคุณโมอ่ะเขาดีมากๆเลยครับคุณหนูเขาคู่ควรกับคุณหนูแล้วคุณหนูเชื่อผมเถอะนะครับผมอะผมอยากให้คุณโมได้แต่งงานกับคุณหนูนะครับคุณหนูเองก็จะมีความสุขแน่นอนส่วนคุณโมอะเธอก็จะได้มีความสุขที่ได้แต่งงานกับคุณหนูครับ
แต่ถ้าเกิดว่าฉันดันไปมีคนที่ฉันแอบชอบอยู่แล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่นะครับคุณหนูครับไม่นะครับ
คือ คือว่าฉัน
คุณหนูครับผมอยู่กับคุณหนูมาตั้งแต่เด็กผมไม่เคยขออะไรคุณหนูเลยถ้าคุณหนูเห็นผมเป็นเพื่อนผมอยากจะขอคุณหนูสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
นี่แก
คุณหนูช่วยแต่งงานกับคุณโมนะครับ